สวัสดีครับ พี่เข้มทางบอลมาแล้วนะ วันนี้ก็มาคัดแนวทางแบบเน้นๆให้ทั้งหมด 1 คู่นะครับผมก็เป็นคู่ที่น่าสนใจเลย แต่อย่าลืมใครที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมเข้ามาพูดคุยด้วยกันนะทางเข้าอยู่หน้าช่องได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงนะครับผมสำหรับคู่อังกฤษเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเยอรมันนั่นเองนะผมเตะเวลาตี 1:45นะอังกฤษถ้าพูดถึงเรื่องฟอร์ม5นัดหลังสุดถือว่ากล่ำมากเลยนะครับผมยังเก็บชัยชนะกับใครไม่ได้เลยสำหรับว่ามันฟอร์มคนละเรื่องกับบอลยูโรเลยคือ 5 นัดหลังสุดของเขาตอนนี้นะครับผมในการเตะทางเนชั่นลีกเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยแม้แต่นัดเดียวเสมอไป 3 แพ้ไป 2 ถือว่าฟอร์มกล่ำมากๆ กับกันกับเยอรมันนะผมไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะผมแต่เยอรมันยังมีชนะ 1 นัดนะครับผมเสมอไป 3 และแพ้ไป 1 นะครับแต่ถ้ามองเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดเป็นทางอังกฤษที่บุกไปเยือนเยอรมันนะก็จบด้วยเสมอ1-1นั่นเองแต่ในบอลยูโรนะครับผมเป็นทางอังกฤษที่ชนะเยอรมันอย่างขาดลอยไปด้วย2-0นะครับมาดูนัดล่าสุดของทางอังกฤษนะครับผมเพิ่งพ่ายอิตาลีมานะทำให้มีกระแสโจมตีหนักมากนะผมกับทางเซาเกตและแฮร์รี่แม็กควายนะครับผม <laughs> ก็คนนี้เขาเป็นขาประจำนะครับผมที่โดนโจมตีบ่อยๆนะส่วนก่อนหน้านั้นอีกนะครับผมก็ดันไปพ่ายให้กับฮังการีอีก ถือว่าหนักมากนะผมสำหรับอังกฤษปีนี้นะกับกันกับทางเยอรมันนะผมนัดล่าสุดก็เพิ่งพ่ายทางฮังการีมานะผม1-0นะและก่อนหน้านั้นนะผมแต่ชนะอิตาลีมา 5-2 ก็ถือว่าทำได้ดีนะแต่ถ้าให้มองโดยรวมนะครับผมสำหรับคู่นี้นะถ้าให้มองแบบจริงๆแล้วคือนักเตะที่ชื่อชั้นคือดูดีกว่ามากนะครับในกลุ่มนี้ผมมองว่าดูดีกว่าอิตาลีอีกดีกว่าฮังการีเยอะนะครับผมไปมาคือ กับกันที่ว่าฟอร์มไม่ได้เรื่องเลยนะครับผมแล้วเรามาดูความพร้อมนิดนึงนะผมสำหรับทางอังกฤษนะนำทัพมาด้วยแฮร์รี่เคนนะครับผมฟิลโฟเดนดีแคนไลและแฮร์รี่แม็กควายนะครับผม <laughs> คนนี้ก็ เอาเสียงนี้ออกจากหัวไม่ได้เลยนะครับผมกับกันกับทางเยอรมันนะครับผมก็นำทัพมาด้วยตีโมแวนเนอร์นะครับผมลีรอยซาเน่โทมัสมุลเลอร์แล้วก็ มัทธิอัสกินเตอร์นะครับผมก็ถือว่า line up ถือว่าดูดีทั้งคู่นะนักเตะไม่ต้องพูดถึงแล้วชื่อชั้นถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ทั้งหมดเลยแต่ถ้าให้มองคู่นี้แล้วจริงๆนะครับผมก็ต้องมองว่าอังกฤษนะครับผมก็ไม่เหลืออะไรแล้วแต่ว่ากระแสโดนโจมตีหนักอย่างนี้อาจจะมีแรงกระเตื้องขึ้นมานิดนึงนะครับผมแต่ถ้าพูดถึง2ทีมนี้นะครับผมโอกาสเข้ารอบก็ต้องมองว่าเยอรมันที่ดู เน้นมากกว่านะผมถ้าเขาชนะนัดนี้เขาจะแซงอิตาลีขึ้นไปนะถ้าสมมติฮังการีชนะอิตาลีไปได้เนี่ยคือทุกอย่างคือดูดีเลยสำหรับทางเยอรมันนะครับผมก็เลยมองว่าคู่นี้นะครับผมเยอรมันมีโอกาสลุ้นมาบุกทำประตูมากกว่าทางอังกฤษเยอะนะครับผมแต่ถ้าให้มองอีกมุมหนึ่งแล้วนะครับผมทีมที่น่าลุ้นมากกว่าจริงน่าเชียร์มากกว่าจริงนะผมก็ยังมองว่าอังกฤษนะครับผมในบ้านวันนี้อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราอย่างแน่นอนนะครับผมนัดนี้ผมขอไปทางที่อังกฤษไว้ดีกว่านะครับผมก็อย่างเจ้าบ้านอังกฤษนะครับผมไงผมมองว่าวันนี้ไม่แพ้แน่นอนนะครับผมวันนี้ก็จิ้มไปได้เลยสำหรับอังกฤษค่ำคืนนี้นะครับ วันนี้ก็คัดไปแล้วนะผมแบบเน้นๆนะก็อย่าลืมนะผมใครที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกันก็ไปดูที่หน้าช่องได้เลยนะครับ